ฉันดูซีรีส์ฉันดูทุกอย่างเป็นแนวนอน you ก็แค่ปรับแค่นี้ แล้ว you ก็วางได้เลย ซึม like this oh my god แดง เห็นไหมสี ฟ้าเห็นไหมเห็นไหม เปลี่ยนเป็น warm tone เห็นไหมเห็นไหม ปรับให้แบบความสว่างน้อยลงอย่างนี้ เห็นไหมเห็นไหม 안녕 친구들 nusyeon นะฮะ คลิปวิดีโอนี้เนี่ยเราจะมาแกะพัสดุกันนะครับ ซึ่งพัสดุที่เราจะมาแกะในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเป็นพัสดุเกี่ยวกับ ไอ ที นั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเรามีการช้อปปิ้งอะไรเกี่ยวกับ gadget ต่างๆ หรืออุปกรณ์เสริม accessory อะไรที่เกี่ยวกับทางพวกแบบคอมพิวเตอร์ ไอ ที มือถือ iPad กล้องหรืออะไรต่างๆนานาเนี่ยเดี๋ยวเราจะมารวมไว้ในวิดีโอนี้นะครับ ใครที่รู้สึกว่าเอ้ยตัวไหนแบบรู้สึกอยากจะตามตามจังเลยก็สามารถไปจิ้มได้ที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าใครไม่สะดวกตรงนี้เนี่ยก็สามารถไปจิ้มได้ที่ช่อง description เลยนั่นเองนะครับ ติ้ง นี่อันเนี้ยเราคิดว่าดูทุกคนน่ะก็น่าจะมีกันอย่างละหนึ่งอันแล้วแหละมั้งเออแต่เราอะมีมากกว่าหนึ่งอันนะอันนี้เป็นอันที่สองอันแรกพังเหรอก็ไม่แต่ว่ามันมีบางอย่างนะฮะทุกคนเดี๋ยวเราค่อยมาพูดถึงกันแต่ว่าเดี๋ยวเรามาพูดถึงตัวนี้กันก่อนเฮ้ยมาหนังยางมาให้ด้วยอ่ะมาทำไมอ่ะ <laughs> นี่หรือเปล่าหนังยางราคาหกล้านบาทที่อยู่ในตอตออ่ะน่าใช่นะเขาคือที่ติดโทรศัพท์เรียกว่าอะไรดีอะที่วางโทรศัพท์ที่จุ๊บโทรศัพท์คือเขาก็จะเป็นแบบนี้หน้าตาอันนี้คือรุ่นที่เราซื้อมาเนี่ยเป็นรุ่นอะไรก็ไม่รู้เรามีเรามีอยู่แล้วอันนึงนะครับแต่ว่าอันนี้เรามาซื้อมาอีกอันนึงเพราะว่ามันหมุนไม่ได้อะเออนึกออกปะอ่ะเดี๋ยวเราแกะขึ้นมาดูก่อนดูอันนี้มันหมุนได้หรือเปล่านะ ในกล่องเนี่ยเขาก็จะมีตัวอุปกรณ์มาให้นะครับในนี้เนี่ยเขาก็จะมีอ่ะพูดถึงในกล่องก่อนเนาะในกล่องเนี่ยก็จะมีเป็น feel คู่มือเนาะมีคู่มือมาให้ด้วยนะฮะแล้วก็มี magnet มาให้นะครับก็คือเป็นกลมๆอย่างนี้นะครับเอาไว้ติดสำหรับใครที่แบบเอ่อมีเคสมือถือแต่เคสมือถือไม่มี MagSafe ก็สามารถใช้อันเนี้ยไปติดหลังเคสได้แล้วก็ถ้าใช้แบบเนี้ยเรารู้สึกว่ามันจะแน่นกว่าเพราะว่าถ้าเป็นเอ่อบางบางเคสที่แบบราคาแบบน่ารักน่ารัก สามสิบสี่สิบ บาทอะ MagSafe เขาไม่ค่อยดี เพราะฉะนั้นเนี่ยซื้อแบบเนี้ยไปติดมันจะแบบเลิศเลยล่ะนะครับ แล้วก็มีเป็นผ้าเปียกกับผ้าแห้งเอามาให้ด้วย ซึ่งเราไม่รู้เอามาไว้ทำไม ไม่รู้เหมือนกันแต่อาจจะแบบเช็ดอะไรหรือเปล่า เออ อ่ะแล้วก็มีอันนึงที่เขามาให้มาก็คือเป็นแผ่นใสอันนี้นะครับ แผ่นใสอันนี้เป็นแผ่นใสที่เราสามารถเอาไปแปะไว้ตรงคอนโซลของรถยนต์ได้ อย่างเช่นรถเราเนี่ยจะเป็นคอนโซลรถที่มันมีความขรุขระนะฮะ มันจะไม่ได้มีความเรียบนะ ก็เอาแผ่นอันนี้ไปแปะคอนโซลหน้ารถของเราได้ เพื่อที่จะให้พื้นมันเรียบและตัวนี้สามารถที่จะจุบได้นะครับ นี่เลยนะฮะหน้าตาของเขาหน้าตาของเขาอะหน้าตาของเขาเป็นแบบนี้นะครับตรงนี้ก็เป็นที่จุบเขาก็จะมีเป็นซีลมาให้นะครับ สามารถแกะออกได้เลย ใครยังไม่อยากแกะก็แล้วแต่ แกะแล้วมันไม่ได้มีกาวไม่ได้มีอะไรนะ เออ เป็นฟิล์มมาให้นะครับ แต่ว่าเวลาใช้ก็อาจจะต้องเช็ดกันนิดนึง เพราะว่านานจะติดฝุ่นค่อนข้างง่ายเนาะ อ่า นี่ก็ออกมาอย่างนี้นะครับ นี่เป็นแบบ feel อย่างนี้ อันนี้แบบเอาออกมาง่ายอยู่นะ เออ ยืดไม่ได้นะครับ แต่ว่าสามารถหมุนได้เนาะ สามารถหมุนได้ นี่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 เห็นปะอ่ะ เอา เอาตรงนี้ไว้อย่างนี้ เราก็หมุนอันนี้ตึ้ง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 อะไรอย่างนี้ได้นะครับ ตรงนี้มันคือตรงที่แบบเป็นเหมือนแบบจุ๊บอะเออคือถ้าสมมุติแบบว่าอ่ะ แล้วก็หมุนเพื่อให้เขาจุ๊บหน้าจออย่างนี้เออเห็นว่ามันขนาดเท่านี้ถ้าพกเป็นขาตั้งกล้องเนี่ยมันจะใหญ่เกินไป แต่ว่าถ้าเราพกอันนี้แล้วเราก็แบบแปะปึ้ง แล้วเราก็เอาออกมาอย่างเงี้ยถ่ายวิดีโอใช่ไหมสมมติแบบตั้งกล้องถ่ายถ่ายตัวเองอย่างเงี้ยเออ ปึ้งถ้าหมุนอันนี้ก็คือหมุนได้เลยก็คือสามารถที่จะแบบว่าโอเคฉันหมุนได้แล้วนะจ๊ะตอนนี้ฉันรู้สึกว่าเอ้ยฉันอยากปรับหมุนจังเลยอ่ะหมุนอย่างนี้ได้หมุนอย่างนี้เข้ามาอย่างเงี้ยเออได้ก็คือมันหมุนได้แหละทุกคนแต่ว่าอันที่เรามีอยู่แล้วอ่ะมันหมุนไม่ได้ฮะไซส์เท่านี้สามารถใส่กระเป๋าแล้วก็ออกไปนอกบ้านได้เลยโดยที่เราอ่ะไม่ต้องมีขาตั้งกล้องแล้วอ่ะเออแต่ถามว่าขาตั้งกล้องก็ดีไหมก็ดีนะครับเพราะว่ามันก็สามารถยื่นได้เนาะอันนี้มันไม่สามารถยื่นได้ถ้าสมมุติเราแบบไปถ่ายวิดีโอเราถ่ายอย่างเงี้ยเนาะยืนอย่างเงี้ยถือแบบเนี้ย มันก็แอบตลกอยู่นะ เออแต่ก็ระวังนิดนึงนะเพราะว่ามันก็ ถ้าเป็นเคสที่มันมี MagSafe มาอยู่แล้วเรารู้สึกว่ามันไม่ค่อยแน่นนะเออชิ้นต่อไปอยู่นี่นะครับ ฟิล์มนะครับฟิล์มกระจกของ iPhone สิบเอ็ด นะครับเราซื้อไว้ให้พ่อของเรานะครับอันนึงก็คือเดี๋ยวจะเปลี่ยนให้คุณพ่อเลยแต่อันนึงเนี่ยก็จะเก็บไว้ก่อนนะครับก็เก็บไว้ที่ตัวเองนี่แหละเวลาพังเราก็จะได้ มีไว้สำรองให้คุณพ่อเนาะเพราะว่าจริงๆคุณพ่อก็ ใช้มือถือค่อนข้างหนักเออฟิล์มกระจกเขาแตกแล้วคือเรากลัวว่าเขาใช้ไปเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะไปบาดมือเขาเองนะครับเออก็ซื้อมาแล้วเขาก็มีผ้าเช็ดมาให้เป็นเป็นแบบ เป็นที่ติดแบบเป็นฟิล์มแบบว่าเราสามารถติดได้เลยอะคือเขาเป็นอุปกรณ์ที่จะทำให้เราสามารถติดฟิล์มได้ง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเออนะแต่ว่ามันในรูปแบบที่แบบเป็นพลาสติกใสๆกองแกงกองแกงหน่อยไม่ได้แบบดีอะไรขนาดนั้นแต่ก็คิดว่าน่าจะใช้ได้อยู่พ่อชอบทำฟิล์มแตกแล้วก็เลยต้องซื้อเคสมาให้เขาด้วยฮะแต่ว่าเคสเนี่ยคุณพ่อก็ต้องใช้แบบสภาพคือแบบยังไงหล่นไปก็คือเคสพังนะฮะคือเคสที่มีอยู่ตอนนี้ก็คือสภาพไม่ไหวแล้วเหมือนกันนะครับแต่ว่าอันนี้ก็ซื้อเป็นแบบให้เขาแบบเออ มีหุ้ม ตรงเนี้ยมีแบบมีความนูนมีความหนา เวลาตกก็จะได้ปลอดภัยนะครับเออ นิดนึงแล้วก็ มีตรงนี้ด้วยตรงนี้เขามีฟิล์มด้วยนะเห็นปะเออก็คือเป็น feel ว่าคุมหน้าเลนส์กล้องให้ด้วยเลยเออก็ค่อนข้างดีคนมีอายุระดับหนึ่งน่าจะใช้ได้อยู่นะไม่ได้แบบวัยรุ่นจนเกินไปเออนะชิ้นต่อไปเฮ้ยเพิ่งเห็น enjoy your surprise อุ้ยเซอร์ไพรส์อะไรอะแก กูสั่งมาเองกูจะไม่รู้ได้ไงว่าอะไรข้างอยู่ข้างในจะมาเซอร์ไพรส์กูทำไมเพอเจอร์ปะเฮ้ยมันคืออะไรอะเขามาขนาดนี้แล้วเราก็ต้องเล่นเฮ้ยเซอร์ไพรส์เลยอะ มันไม่มีอะไรข้างในอ่ะ สนุกมากไหม เฮ้ยเซอร์ไพรส์ คือกดสั่งตอนไหนไม่เห็นจะรู้ตัวเลยหน้ามืดตามัวก่อนกดสั่งเอ้ยพูดอะไรอ่ะ ก็คือ Goojodoq Magnetic Bracket you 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 like a magnetic you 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 super อีกลิมอ่าหนักนะ เอาตรงๆหนักเลย คือตอนที่เราเห็นในรีวิวอ่ะมันดูไม่น่าจะหนักนะ แต่พอ เอ้ย ถือเองอ่ะค่อนข้างหนักนะครับ เขาคือเป็นขาตั้งกล้องแบบนี้นะครับ ก็เห็นว่าคนรีวิวเยอะอยากรู้ว่าดิ อยากรู้ว่ามันจะยังไงกันเซียวนะ ในกล่องเนี่ยก็ไม่มีอะไรนะฮะ มีแค่ตัวอุปกรณ์มา แล้วก็มีการแถม มีแถมตัวที่มันเป็นลิงมาให้เราด้วยอันหนึ่งนะฮะ เป็นลิงเจี๊ยกๆเลย เออ เจี๊ยกไหมล่ะ ติ้งตองนี่เขาคือเป็น magnetic ลักษณะคล้ายๆกับที่วางมือถือนะฮะ ไม่ใช่ลักษณะคล้ายๆกับ คือที่วางมือถือเลยนั่นเองนะ ก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นแผ่นเหล็กนะ แล้วก็เอาไว้แปะ magnetic ข้างหลัง แต่ว่าอันนี้เนี่ยเขาไม่ได้เป็นกระเป๋าหรือที่เสียบการ์ดหรืออะไรนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่สามารถเสียบอะไรได้เลย เหมาะกับการพกเอาไปวางตั้งกล้องตั้งนู่นนี่ถ่ายรูปถ่ายกินหรือดูหนังระหว่างกินข้าวนะครับ ก็ติดอย่างนี้ได้เลย ติ้ง นี่เป็นอย่างนี้ไป เห็นปะเออ แล้วเราก็สามารถที่จะหยิบออกมาแล้วเขาก็จะเป็นขาตั้งอย่างนี้ได้นะครับ ก็คือแบบ อย่างนี้ไปนี่ก็แบบว่าวางดูนู่นดูนี่ไปเออ แล้วก็ใครที่รู้สึกว่า เฮ้ย I don't like แนวตั้ง ฉันดูซีรีส์ฉันดู ทุกอย่างเป็นแนวนอน you ก็แค่ปรับปั้งแค่นี้ แล้ว you ก็วางได้เลย ซึม like this oh my god this is so amazing and so surprise เลยอ่ะ เออ แล้วไม่พอแค่นั้นนะฮะ ยังสามารถที่จะแหวกออกมาเป็นแนวตั้งแบบนี้ได้อีกนะครับ พี่ๆพี่ๆคือมันเกินไปอย่าพี่ๆ เห็นบอเห็นบอคือก็สามารถที่จะวางให้มันสูงขึ้นได้ เหมาะกับการที่จะเอาไปถ่ายวิดีโอนู่นนี่นั่นได้นะครับ ใครแบบว่า เฮ้ย เป็น เป็นเอ่อ content creator ก็สามารถเอามาตั้งถ่ายวิดีโอได้เลยนะครับ อย่างเราเนี่ยก็เอามาตั้งถ่ายวิดีโอได้เลย แล้วก็หรือถ้าหากว่าไม่ต้องการที่จะเป็นขาตั้งกล้อง เออ เป็นขาตั้งมือถือก็สามารถเอามาเป็น tripod อย่างนี้ได้นะครับ ก็ถือ ฮัลโหล 안녕 친구들 นะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง nusyeon นะครับ ในในบ้านแดง เออ อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ เออ เป็นอย่างนั้นก็ได้เนาะ เฮ้ย ถือว่าค่อนข้างฟังก์ชันค่อนข้างเยอะ แล้วก็สามารถที่จะแบบอ่ะเป็นแนวตั้งก็ได้ เป็นแนวนอนก็ได้อะไรอย่างเงี้ย เออ ก็ถือว่าค่อนข้าง ค่อนข้างจบอยู่ แต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นในลักษณะนี้เนาะ มันก็ไม่สามารถที่จะยื่นได้เหมือนขาตั้งกล้องทั่วไปนะจ๊ะ จะบอกว่าอันเนี้ยกดซื้อแบบด้วยความโมโห คือตอนแรกอะไม่ได้มีความรู้สึกว่าอยากซื้อหรืออะไรนะ แต่วันนั้นเนี่ยฉันกำลัง stream เกมอยู่ ชื่อเกมว่า Marvel Rivals ใครอยากดูเนี่ยไปตามได้ที่ต่อๆนะครับ แล้ววันนั้นเนี่ยแบตเตอรี่ถ่านเมาส์หมดทุกคน คือมันเป็นเรื่องที่แบบเธอนึกออกไหมว่าเรากำลังเล่นเกม เอฟ พี เอส โอ้กำลังนัวๆเลยมันๆเลยแล้วเราอะรับบทเป็น support คือ support มันสำคัญมากในเกมนี้คือแบบถ้า support ไม่เลิศเนี่ยคือ เอาเรื่องเลยคือทั้งทีมพร้อมจะสาปฉัน เพราะฉะนั้นเนี่ย ฉันต้องทำให้ดีที่สุด ฉันมีหน้าที่ในการฮิวทุกคน ฉันก็ต้องทำให้ดีที่สุด แล้วถ่านเมาส์มันหมด ฉันโมโหมาก ฉันแบบทำไมถ่านมันหมดตอนนี้ แล้วคือมันเป็นจังหวะที่เราไม่สามารถไปเอาถ่านจากไหนมาได้แล้วเลยอะคือแบบถ่านทุกก้อนบนโลกใบนี้อะมันไม่ได้อยู่ที่ฉันไง <laughs> ฉันต้องซื้อเมาส์ที่มันไม่ใช้ถ่าน และมันจะต้องเสียบชาร์จได้ นี่โจทย์เลย ก็เลยได้เป็นตัวนี้มานะฮะ นี่เป็น Goojodoq นะครับ Transparent Mouse เวอร์มาก Transparent Mouse ก็คือเมาส์ใสเวอร์ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเป็นบลูทูธรวมถึงสามารถใช้กับ Wireless ได้ด้วย ก็คือมีทั้งเป็นบลูทูธแล้วก็มีทั้งเป็นแบบเสียบตัวรับสัญญาณนะครับ คือเวอร์มากนะเนี่ย อ่ะเดี๋ยวมาลองแกะดู อันจริง เอาจริงอุ้ยแกะแล้วนะ นี่ก็คือตัวรับสัญญาณนะทุกคน ก็คือเป็นมาแบบ ยู เอส บี นะครับ แล้วก็นี่นี่เป็นแบบนี้ เอ้ยเขามีหลายสีนะ แต่ว่าสีที่เราซื้อมาคือสีสีขาวนะคะทุกคน สีก็คือตัวข้างในเนี่ย ตัวอุปกรณ์ด้านในอ่ะมันจะเป็นตามสีนั้นๆนะ สีที่เราซื้อมาก็เป็นสีขาวนะครับ Goojodoq นะครับ แล้วก็เป็นสายแบบชาร์จเอาเนาะ เป็น U type U ยู เอส บี Type C นะครับ มี on off อยู่ข้างหลังตรงนี้นะครับ on off แล้วก็มีเป็นปรับ ปรับเป็นบลูทูธ ปรับเป็นรับสัญญาณอะไรอย่างเงี้ย เออ ตรงนี้ใช้ได้แล้วเลยอุ้ยคือดีเลยนะ แต่คือมันไม่ค่อยมีเสียงนะทุกคน มันไม่เหมือนแบบ เห็นนะ อันนี้มีเสียง แต่เนี้ย มันจะมีความแบบ เห็นปะมีไฟตรงนี้ด้วย แอล อี ดี มีอะไรก็ไม่รู้ หมดกังวลและ แล้วก็เอาไว้สำรอง ก็คือตัวนี้เอาไปเป็นสำรองนะ แล้วตัวนี้เนี่ยก็ใช้หลักไปเลย เพราะว่ามันชาร์จแบตได้ดี หลายๆคนที่ดูช่องเราเนี่ยจะรู้อยู่แล้วเนอะว่าเราอะรีวิวโปรเจคเตอร์ไป แต่ทีนี้เนี่ยทุกคนเห็นไหมว่า เฮ้ย คุณพี่ คุณพี่มีโปรเจคเตอร์นี่ แต่คุณพี่ไม่เห็นจะมีผ้าหรือมีจอหรือมีอะไรเป็นจอโปรเจคเตอร์เลย แล้วดูยังไง ซึ่งเราก็ฉายผ่านกำแพงนะครับ ซึ่งกำแพงของเราอ่ะมันเป็นสีขาว เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราดูอ่ะ มันก็เรียกว่ามันก็ไม่ได้สีเพี้ยนไม่ได้อะไรนะทุกคน ก็คือฉายได้ปกติ แต่ทีนี้เนี่ยเราอ่ะไม่แน่ใจว่าถ้าหากว่าเราอ่ะได้มีเป็นภาพโปรเจคเตอร์หรือมีแผ่นโปรเจคเตอร์อะไรอย่างเงี้ย มันจะช่วยทำให้ภาพชัดขึ้นไหม สีชัดขึ้นไหม อันนี้ไม่รู้นะฮะทุกคน เออ แต่คือปกติเราฉายผ่านขึ้นกำแพงอย่างเงี้ย มันก็เป็นสีชัดปกติ เออ ไม่รู้ว่าจะมีความแตกต่างอย่างไร เราอ่ะก็เลยซื้อเป็นแผ่นโปรเจคเตอร์มา แล้วอยากจะมาลองให้ดูว่า เฮ้ย มันได้ไหม หรือมันยังไง เออ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าเราเห็นในต่อต่อแล้วเรา เอ้ย คนนั้นใช้ คนนี้ใช้แล้วมัน เฮ้ย สีสวยขึ้น สีสดขึ้น สีคมขึ้น อะไรอย่างเงี้ย เยอะแยะมากมาย แต่ไม่รู้นะ ไม่รู้ นี่ ก็จะมาเป็นแผ่นอย่างนี้ แล้วก็มีเป็นตีนตุ๊กแกมาให้เรานะครับ ซึ่งเราอะก็ต้องเอาตีนตุ๊กแกเนี่ยแปะทั้งผนังแล้วก็แปะทั้งตรงนี้เลย ซึ่งเราอาจจะต้องกางดูก่อนระยะไหนอะไรอย่างนี้ ต้องติดที่มุมของเขาอะไรว่าไป เดี๋ยวเราทำการแปะกับกำแพงแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราจะถ่ายเป็นฟุตมาให้ดูละกันนะฮะทุกคนก็จะได้เป็นแบบนี้เลย เออ นะ แต่ว่าพอเขาพับมา มันก็จะมีรอยอยู่ระดับหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องไปรีดก่อน ซึ่งไม่รู้ต้องรีดยังไงนะทุกคน นี่พอเปิดกับจอแล้วมันจะชัดขึ้น หมายถึงว่าเวลาเปิดกับไฟนะ เออ เพราะว่าถ้าหากว่าเราไม่ได้ติดอะเดี๋ยวให้ดูว่าถ้าไม่ได้ติดเป็นยังไง ถ้าไม่ได้ถ้าไม่ได้ติดอะก็คือฝั่งเนี้ยมันจะสว่างแบบเหมือนสว่างเวอร์ เหมือนกลืนไปกับข้างหลัง แต่ถ้ามีจอมันก็จะเหมือนแบบปรับให้มันแสงไม่ได้เวอร์เกิน หน้าตัวศิลปินก็จะเห็นชัดขึ้น ชิ้นต่อไปเป็นกันลมของไมค์นั่นเองนะทุกคน แต่ว่าอันนี้เราสั่งมาเป็นแพ็คเนอะเพราะว่าถ้าสั่งหนึ่งอันเนี่ยมันประมาณสิบกว่าบาท แล้วมันตลกนะ สั่งหนึ่งอันสิบบาท แล้วก็ส่งมา ก็เลยสั่งเป็นสามอันนะครับ นี่ ซึ่งเขาเป็นตัวที่เอาไว้กันลมสำหรับไมค์ต่างๆ ไม่ใช่แค่ไมค์ wireless เนอะไมค์อยู่บ้านอะไรเงี้ย ก็สามารถใช้ได้ เพราะว่าเราอ่ะก็จะมีไมค์ตัวที่ติดคอมอยู่หนึ่งอัน แล้วก็ไมค์ที่เราใช้อยู่ตอนนี้หนึ่งอันนะครับ ไม่ไหวแล้วอ่ะ คือน้องสภาพแบบ เอือมอ่ะ เอือมเลยแหละ เออ เราก็สามารถถอดแล้วก็เปลี่ยนใหม่ได้เป็นน้องอันนี้นะฮะ นี่ได้แล้ว แต่ว่าอาจจะต้องเอากาวสองหน้ามาติดนิดนึง เพราะว่านางมีโอกาสหลุดได้นะ เดี๋ยวเราลองเป่าลมให้ฟัง กันลมไหมล่ะ กันลมยัง ชิ้นต่อไป ชิ้นนี้มีความว่าหลอดไฟว่ะ ไปฟังพอดแคสต์หรืออะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ เออ เกี่ยวกับเรื่องของการนอน แล้วเขาบอกว่าถ้าอยากให้เรานอนง่ายๆเนี่ย ก็ต้องทำให้ในห้องของเราเนี่ยมีไฟที่แบบสลัวสลัวไฟแบบอ่อนๆ warm tone ทำให้บรรยากาศมันดูรู้สึกว่าเออน่านอนหรือว่ามันง่วงขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้เนี่ยเราอ่ะไม่ค่อยชอบไฟในลักษณะอย่างนั้น พูดตรงๆเลยเราไม่ค่อยชอบไฟ warm tone ทุกคน เราอ่ะชอบแบบ cool tone ที่แบบเนี่ยเป็นอย่างเงี้ย เออ แต่ทีนี้เราก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย เราจะทำยังไงได้บ้าง เพราะเราอยากมีไฟ warm tone ในห้อง แต่ไม่อยากให้มันเป็น warm tone ตลอด คือเป็น feel ว่าแบบตอนกลางวันก็ขอให้มันเป็นไฟ cool light ได้ไหม เออ แล้วเดี๋ยวตอนกลางคืนแบบค่อยปรับเป็น warm light ได้ไหม แล้วก็มันมีหลอดไฟในลักษณะคล้ายๆแบบนั้นนี่ ก็คือสามารถที่จะเปลี่ยนสีได้ เปลี่ยนแสงได้ ปรับความสว่าง ปรับความไม่สว่างได้ เออ แล้วเราก็มีอยู่แล้วด้วย ก็คือมีแบบอันนี้ก็คือใช้อยู่ข้างหน้าตัวนี้ก็เป็นแบบปรับได้ ตอนนี้เราอะเอาอีกอันนึงอะมาเปลี่ยนไว้ข้างบนตรงนี้ เพราะว่าเราอยากรู้ว่าถ้าเราใช้จะเป็นยังไง เราก็เลยเอาไปเปลี่ยนไว้ข้างบน แต่ว่าจริงๆแล้วจะเป็นอยู่ข้างหลัง ซึ่งมันสามารถที่จะเปลี่ยนได้จากในมือถือเราเลย นี่ อยากจะเปลี่ยนจังเลย เปลี่ยนเป็นสีแดง เปลี่ยนเป็นสีฟ้า เห็นไหม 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 เปลี่ยนเป็น warm tone เห็นไหม เห็นไหม เออ แบบปรับให้แบบความสว่างน้อยลงอย่างงี้ เห็นไหม เห็นไหม <laughs> เป็นไร เราก็เลยโอเค สั่งเพิ่มมาเลยแล้วกัน เป็นหลอดไฟ สิบห้า วัตต์นะทุกคน แล้วก็เราต้องเชื่อมบลูทูธแล้วก็เชื่อม Wi-Fi ของของของบ้านเราด้วยก่อนนะฮะ เพื่อที่จะให้นางอะสามารถ connect กับแอปพลิเคชันเราได้นะ เวลาเราไม่ใช้อะเราก็ปิดสวิตช์นะคะทุกคน แล้วก็ทำการเชื่อมต่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เป็นหน้าจอแบบปรับระบบไฟต่างๆ นานาได้นะครับปึ๊บนี่ปรับความสว่างได้ ตึ๊บให้มันสว่างน้อยลง นี่เห็นไหมเออ ชิ้นต่อไปอยู่ซองนี้นะฮะทุกคน มาดูกันว่าสั่งอะไรมาอีกแล้ว คือ สิ่งนี้คือสาย ยู เอส บี นะครับ Type C แล้วก็เป็นอะแดปเตอร์ Type C เออ ใช่ไหมนะ หรืออะไรอะเออ Type C นะ เราเนี่ยขับรถแล้วรถเรามันมี CarPlay ใช่ไหม Apple CarPlay แต่ e Apple CarPlay เนี่ยมันต้องใช้สายที่แบบรองรับ Apple CarPlay ด้วย คือถ้าจะมาสายแบบ ยู เอส บี Type C ทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ อันเนี้ยของ iPhone เนอะต้องเป็น ยู เอส บี Type C นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็เลยมีความว่าต้องหาสาย ยู เอส บี ที่สามารถใช้ CarPlay ได้นะครับ แล้วเราก็ไปดูรีวิวมานะ ดูรีวิวมาแล้วเขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยสามารถใช้ Apple CarPlay ได้นะครับ นี่คือ Ugreen นะครับ Charging and Data Sync ยู เอส บี เอ ยู เอส บี ซี นะฮะ Smartphone Tablet and more เราก็ไม่รู้นะฮะว่ามันสามารถจะใช้กับรถได้จริงไหม แต่ว่าเขารีวิวว่าตัวนี้ใช้กับรถได้นะครับนะ เดี๋ยวเราก็จะลองไปใช้ดูว่าใช้ได้ไหมนะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือเป็นอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับ เป็น Ugreen Adapter นะฮะ Charging Data Sync นะครับ ยู เอส บี ซี ยู เอส บี เอ นะ อืม ก็คืออ่ามันคืออะแดปเตอร์ที่เอาไว้เสียบกับพวกรถ แล้วก็เป็น Type C นะฮะ ข้างล่างนี่ก็จะเป็น Type C เนอะเพราะว่าอ่าเราไม่ได้ใช้รถคนเดียว คือเป็น feel ว่าคุณพ่อก็ใช้ด้วย แล้วคุณพ่อเนี่ยเขาใช้เป็น iPhone ที่มันยังเป็น Lightning อยู่ เป็น Lightning to Type C อ่ะทุกคน เราก็เลยต้องซื้อเป็นแบบนี้มานะ เพื่อที่จะแบบว่าเสียบแล้วก็สามารถใช้เป็น Type C ได้เลย แต่ตอนเราสั่งอ่ะ เราหาอันเนี้ยที่เป็น Type C to Type C ไม่ได้ อืม ก็เลยได้เป็น Type C to Type A มานะครับ นี่ก็คือพัสดุทั้งหมดนะฮะ เกี่ยวกับของ ไอ ที นั่นเองนะทุกคน ก็ตัวไหนที่ทุกคนรู้สึกว่า เฮ้ย น่าสนใจอยากจะไปจิ้มตามเฮ้ย ตัวนี้กำลังมองหาอยู่พอดี หรือว่ากำลังลังเลอยู่ว่ามีตัวนี้อยู่ในตะกร้าจะกดดีไม่กดดีอะไรอย่างเงี้ยคลิปวิดีโอนี้ก็อาจจะทำให้ตัดสินใจได้เนอะว่าจะกดหรือไม่กดดีนะคะทุกคนก็ทุกตัวที่เราเอามาแกะให้ทุกคนดูเนี่ยเดี๋ยวเราแปะลิงก์มาให้ที่ช่อง description นะครับสามารถไปจิ้มตามกันได้เลยนะครับหรือจะจิ้มตรงนี้ก็ได้ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้มีทุกตัวเนาะบางตัวเนี่ยก็อาจจะไม่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับแต่ถ้าในช่อง description เนี่ยมีทุกอย่างแน่นอนนะทุกคนไปจิ้มที่ช่อง description ได้เลยสำหรับวิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้ถ้าชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกันด้วย แล้วไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าวิดีโอนี้เราขอตัวไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบาย